ก็สวัสดีครับผม กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ หลายท่านคงจะรู้เรื่องราวแล้วนะฮะที่แอดการออกมาทำคลิปนะฮะ ก็ พอรู้ไหมว่า เป็นยังไงเรื่องราวนะฮะ คือพอดีมีคนแจ้งนะครับว่า <coughs> มีการปั๊มของได้โดยวิธีบางวิธีนะฮะ แอดการก็เลยทำการ test เมื่อเวลาประมาณตีห้าของ เมื่อคืน วันเมื่อเช้าเนี่ยตี 5ของเมื่อเช้าวันที่2นะครับปี 2015 เดือน June ก็เลยทำการ test ไป test มาอ้าวได้เว้ย ก็เลย ยังไม่ได้ส่งลืมแจ้ง GM ก่อนว่าจะทำการทดสอบการปั๊มของ <laughs> ก็โดนทำโทษนะฮะ ข้อหาไม่ทำงานไม่ยอมแจ้งก่อนว่าจะทำอะไรนะฮะ ก็คือวันนี้ก็เลยจะออกมาขอโทษอีกรอบนะครับ ขอโทษเจมนัทนะครับ เจมเบียร์ เจมหงนะฮะที่ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า และขอโทษเจมหงด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำตามที่บอกไว้ก่อนก็ ยังไงก็ขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็อย่างที่บอกเจมหงบอกว่าอะไรนะ มี จะให้แอดการ อะไรเดี๋ยวผมเปิดอ่านใหม่แป๊บนึง เจมหงบอกว่า <coughs> ให้โดนแบนในธรรมดา30 วัน สุ่มลบตัวละคร1ตัว ตอนนี้โดนไปแล้ว โดนตัวขายของด้วย ของเกลี้ยงเลย แล้วก็ แบน30 วัน ตอนนี้ ID แอดมินก็ยังเล่นไม่ได้เลย ID ธรรมดาก็เล่นไม่ได้แล้ว แล้วก็ทำคลิปขอโทษตอนนี้กำลังทำนะครับผม แล้วก็ เนื่องจากเจมส์นาบอกร่างกายอยากปะทะเลยจัดให้น้องการเต้นทุกวันที่จัดกิจกรรม1เพลงเป็นเวลา1เดือนเต็ม ต้นเดือนพอดีเลย พระเจ้าช่วย ก็โอเคครับไม่มีปัญหาฮะ ลงหน้ากลุ่มห้ามลบ บอกแล้วเซิร์ฟไม่ตามไม่มีปัญหาครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะ <coughs> ทำผิดยอมรับผิดเป็นคนที่หน้าตาดีอย่างนี้แหละ ก็ยังไงนะฮะ ก็ฝาก ขอโทษผู้เล่นหลายคนนะฮะ ซึ่ง ทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะฮะ แล้วก็ขอโทษทีมงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอโทษทีมงานทุกคนด้วยนะฮะ ยังไง มีปัญหาทีหลังแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วกัน ผมก็ลืมไป แต่ก็อย่าลืมนะครับ ใครทำนะครับ ยังจับได้อยู่นะจ๊ะ แล้วก็ไม่ต้องหลังไมค์มาขอวิธีปั๊มนะครับ ไม่ให้นะฮะ เพราะว่าที่เราทำคือเราทดสอบเพื่อที่จะหาทางป้องกันของปั๊มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าของล้นตลาดปั๊มบ้างไม่ปั๊มบ้าง เดี๋ยวจะทำการเช็คไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ